ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนเริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะรูนครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที จากพลังแฝงสุดฮาใน rank นะครับกลายไปเป็นพลังแฝงในงานแข่ง APL ล่าสุดนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
棺保の生のために人々が殺し合っている。
Hutton Channel เช่นเคยนะวันนี้ คุณอยู่กับ Riktor นะครับผม
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
วันนี้ ใครได้ดูในงานแข่งบ้างครับก็จะเป็นในส่วนของ SRY นะครับชนกับเบิร์ดลาดบัง เขาใช้พลังแฝง Curse of Death นะครับ ประมาณนี้คือเกินๆเลยเขาเอามาชนไอรินะครับแล้วมันเป็นตัวบางๆนะครับ
棺保の生は王子と共に孤独をもてなした。
เขาก็แบบอยากจะรีบ
涙の者はいた。
burst ไปเลย
傍らにいてくれたのは神だけだ。
ประมาณนี้นะครับ burst ใน fight burst ตัวบางๆ แล้วในเกมนี้เราจะ burst ใครครับผม
刀はもう抜いている。
เวเลสได้แค่ต้นเกมนะครับ เราจะจัดการพวกวีล่า ตัวจับอเลสเตอร์นะครับหรือว่า carry นั่นเองที่เราจะโฟกัสนะครับ เรา flick ได้เลยเนี่ย flick แม่น้ำโอ้โหดาบแม่น้ำ อยากให้ริกเตอร์ปรับดาบแม่น้ำไกลเหมือนเดิมนะครับคิดถึงแบบเก่า แต่ก็น่าจะไม่มีแววเลยครับ ตัวมันน่าจะเก่งเกินไป
邪悪な心があると、棺保のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
อันนี้เป็นพลังแฝงที่เพื่อนๆแบบขอ request เข้ามาพี่ลองพลังแฝง Curse of Death นู่นนี่นั่นนะครับวันนี้กลายไปเป็นของจริงแล้วนะครับ ในงานแข่งโผล่แล้ว แล้วก็เป็น Broken Spear ครับ ตัวบางก็เจอแบบ
いいぞ。
Broken นี่งัดหนึ่งงัดสองใส่ creep ไปก่อนแล้วก็เลยมาต่อ combo คอมจ่อยแล้ว
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを
ฟาดดาบไปหนึ่งที เอาเรื่องนะครับ Broken Spear บอก ไม่ใช่เขาเรียกว่าเหมาะกับตัวบางๆนะครับแล้วก็เราจะได้ speed การเคลื่อนที่บวกอีก
刀はもう抜いている。
10% นะครับทำให้ริกเตอร์บวกการเดินกับแม่น้ำเนี่ยเร็วขึ้นไปอีกนะครับ แบบเดินเกมเร็วเติมเพื่อนไวก็นี่เลยครับ ขอบคุณที่ตีให้ตั้งนานแล้วงัดอุ้ย
カンホキの生のために人々が殺し合っている。
ซีไฮหรอโอ้ดีนะครับอเลสเตอร์ยังไม่เลเวล4 ไม่งั้นผมอาจจะตุยเย่แล้วเราเก็บดาบ
この我がカンホキの生の伝統による。
งัดหนึ่งงัดเข้าไปสอง ปาดเข้าไปสองตัวครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดเตลเซียนนะตอนนี้นะครับ โคตรเก่ง ตัวมันเก่งจริงนะเดี๋ยวลากมาฟ้า
いざ、決闘の時。
มันแน่แต่มาเวทเพื่อนเรา เห็นเลยว่าเขาต้องการจะเดินเข้าบัฟฟ้า นี่นี่นี่นึกว่าตึงจะหายไปไหน โอ้โหตายแล้วเนี่ยโอ้ย หัวใจมันจะเข้าไปแล้วน่ะ ใจมันจะกดอัตติไปแล้วนะ โดนเลสเตอร์เบรกไว้ครับ เช็คดูหน่อยเลือดโล เผื่อได้ ในเรื่อง rune นะครับผมใส่เป็น rune เจาะร้อยห้อยเลท2อันนะครับแล้วแต่ชอบเลยใครจะห้อย1อันใครจะห้อย2อันหรือว่าใครไม่อยากห้อยเลยแล้วแต่เลยนะครับ
邪悪な心がある。カンホキのせい。
งัด1งัด2รวดเร็วเบลตายเลยครับ เราแรงแบบนี้นะครับคืองัด1งัด2ถ้าได้เปิดนะถ้าเขาจับยังไงก็ตายครับ อยู่ในอันติเราก็เผาเข้าไปอีก
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
ที่มันมีเผาได้ระยะหนึ่งมันจะมี passive ของเขานะครับเขาเรียกว่าอะไร ulti ของเขา
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
จะระเบิดออกมานะครับเป็นใบ
すべてを切るまで。
โคตรแรง จับใกล้ๆก็ตายอ่ะเรางัดใกล้ๆอยู่แล้วครับ
ระวังป้อมเราด้วย
แต่ชอบนะผมชอบอยู่แล้วนะริกเตอร์สาย damage นะครับมันทำอะไรค่อนข้างไว
カンホキのせいのために人々が
แต่เขาใช้ ulti กันไปเรียบร้อยครับผมขอหาตัวที่
望んだ興行だとでも言うのか。
บางๆงัดหนึ่งงัดสองตัวนี้เลยแล้วกันที่มี passive ที่จะฆ่าเราเยอะที่สุด
雑念がお前を鈍くさせるの。
โอ้โห
よし。
flicker ออกมาแต่โดน damage อยู่ดีครับดีที่เรายังไม่ตาย
の刀。カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらす。
กลับมาเลนบนครับ กลับมาฟาร์มต่อ
何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけ。
skill หนึ่งใช้กับ creep แล้วซะด้วยสิแต่ว่าเดินแบบ ชิวๆเข้าป้อมไปเลย
やられた魂、
ช่วยด้วยพี่
この和の刀で浄化してやろう。
ช่วยผมด้วยครับ โอ้โห โอ้โหไอ้นี่มันเดินมาปาดหน้าอีกแค่มีล่าผมก็ตายแล้วพี่ เราพาเพื่อนตายหมดเลยครับ ว่าเสียหมดเลย
ของเราถูกโจมตี
ต่อมาก็เป็น Omni Arm นะครับเราจะใช้ passive ที่แบบเข้าไปงัด2ทีแล้วตี1ทีทำให้ฝั่งข้ามติด passive ของ Omni Arm ทำให้ตายเร็วขึ้น ผมก็รอเขาอยู่ว่าเมื่อไหร่จะกระโดดออกไปครับแต่ว่ากระโดดออกไปก็ตายไปแล้ว
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ตีป้อมเลยครับ ไม่รู้นะว่าเพนอยู่ไหนแต่ตีไว้ก่อน ถ้าไม่มาก็แตกครับ ข้าจะทำให้แกแตก สลาย <laughs> มีอะไรไม่รู้เจอใน Facebook ตรงไหนดีครับเราไป เหมือนเขาจะเห็นครับงั้นโซนให้เพื่อนตี Dark Slayer ไปเลย แต่น่าสนใจตรงนี้เดินอ้อม ตรงนี้เพื่อนตดใส่งัดโอ้ย
我が韓国の生の戦闘
งัดไม่ได้ครับ
ますます強くなってしまうな。
เดินออกมา ไกลเกิน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เขาเรียกว่าช้าไปดีกว่า มาเลยครับออมนี่อาร์มแล้วยัด damage เราค่อนข้างที่รุนแรงนะครับทีมเรา ใส่เลยป่ะเพื่อน เขาเรียกว่า
抜いている。
ต่อเติม dash creep dash คนเนี่ยแล้วแต่ใช้เลยอยากจะ dash อะไรก็ คิดดูดีว่าทำดีไหมนะครับ แต่ถ้าไม่คิดมากกัน dash ไป แต่สายนี้ก็นั่นแหละค่อนข้างบางนะครับก็ใช้ Retaliate หรือว่า skill 2เราใช้ให้ดีเนี่ย flicker ถึงแต่ว่า save ตัวเองไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จะดักจนกว่ามีคนจะมา เห็นปะเนี่ย เห็นหรือเปล่างานอย่างไวจับดิเพื่อนนี่ครับ flick ออก สวยแหละ มาสวยโลน อุ้ยแล้วดูชื่อด้วยพลัง flicker พลังรีเทอรี่ เอานะเพื่อนวัน เดือด เก็บหญ้า งัด เป็นยังไง
和の刀は
เอาเรื่องเอาราวครับ คือมีแค่ skill 2ที่ทำให้เราอาจจะรอดในบางจังหวะแบบนี้ได้ครับ แล้วดูชื่อวีล่ามันคือไม่เอาจริงไง มันเอาจริงนะบอกเลยพลังแห่ง flicker ต่อด้วยดาบแดงครับ
長寿とともに孤独をもたらした。
เฮ้ย
その間、
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
傍らにいてくれたのは
มาฟ้าดีกว่าครับ รีบตีเดี๋ยวเพนใกล้จะมาแล้ว
我が韓国の生の戦闘意欲が
วิดัก วาย
ますます強くなってしまうな。
เห็นซะด้วย ไม่น่าใจร้อนออกพุ่มเลย คือฝั่งตรงข้ามแม้ว่า buff จะหายไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ เขาจะเห็นว่า buff ฟ้าเขายังอยู่นะครับถ้า เขาต้องเดินมาเช็คเองเขาถึงจะรู้นะครับ
โจมตี วีระ
แล้วใส่กันแล้วอ่ะ แล้วใส่กันโดยไม่มีผมมันเป็นไปไม่ได้ก็ปล่อยมาเถอะเคลียร์คีดีกว่า อะไรไม่ทันก็ช่างมันครับเราเอาป้อมดีกว่า
ヤマタノオロ
นายไม่เข็ดสินะ
すべてを
นายยังโดนเราไว้หนึ่งไม่ทัน อู้แต่ด้วย damage มันล้นเหลือเกินเนี่ย ทำให้เราปิดสกอร์ไปแบบงงๆ
抜いている。
อย่างนี้แบบว่าเรียกว่างงกงกง แล้วใส่แน่น โอเคประมาณนี้ครับนี่คือพลังแฝงของนักแข่งในงานล่าสุดเลยนะครับไลฟ์เมื่อประมาณ2วันที่แล้วนะครับ APL ล่าสุดก็ไปหาดูกันได้นะครับจะเป็น SRY ชนกับลาดบังนะครับเบิร์ดลาดบังจะเป็นไอริเดี๋ยวผมจะลองทำของเบิร์ดลาดบังไอริด้วยเพิ่งเขาเอา Devil Awakening นะครับก็ฝากติดตามสำหรับช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมหุ่นและทองทั้ง4คนน่ะโคตรเถื่อน